ถ่ายสักแป๊บนวลกำลังจะตัดแต่ง กิ่งอนูต้า เวเลต ไมคานัว นี่กำลังดึงกิ่งครับ อายุได้
สวัสดีครับ วันนี้คุณอำนาจตัดแต่งกิ่งนะครับ เป็น องุ่นสายพันธุ์เวเลต ไบคานัวอนูต้าควีนเซเว่น นี่นะครับกำลังตัดแต่งกิ่ง ท่านผู้ชม ถ้าอยากได้ตาพันธุ์ไปเสียบนะครับ เป็นตาพันธุ์ดี เอาไปเสียบยอดหรือว่าติดตาเอาไปฝึกเสียบดูนะครับ ก็ติดต่อคุณอำนาจมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ จำนวนตาพันธุ์ที่ท่านจะได้รับก็คือประมาณ ห้าสิบ ตาถึง หกสิบ ตานะครับ จัดว่าเยอะมากเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ก็ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ไม่แพงครับ ราคานี้ โอเคเลย ท่านเพื่อนสมาชิกสนใจเดี๋ยวติดต่อไปเลยนะครับ ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้ หลายวันไปแล้วนะครับ คิดว่าของคงหมด ท่านไม่ต้องติดต่อไปนะครับ ภายใน สาม วันก็ ของก็คงไม่เหลือแล้วนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ ก็จะขอบอกเพื่อนสมาชิกว่าให้ช่วยกดติดตามช่องเราไว้ แล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ เผื่อเรามีข่าวดีข่าวด่วนมาแจ้งท่านจะได้รู้เป็นคนแรกนะครับ องุ่นของคุณอำนาจนี่เป็นองุ่นที่ สมบูรณ์ครับ ผ่านการสะสมอาหารมา ผ่านการงดน้ำมา ท่านจะสังเกตจาก การเด็ดใบนะครับ ท่านจะได้ยินเสียงเปาะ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  นี่นะครับ มัน ใบแห้งกรอบสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ